โฉนด สิบเจ็ด ไร่กว่านะครับท่านผู้ชมครับ หาทุน หรือหุ้นกันมาซื้อนะครับ แล้วค่อยแบ่งทีหลังได้ครับ ไร่ละ หกแสน บาทนะครับ โฉนดไร่ละ หกแสน บาท ก็ พอๆกับที่ดินเปล่านะครับ นี่ครับ ทุเรียน สามร้อย ต้น อายุ สาม ปี นะครับ ปีหน้าทำลูกได้แล้วนะครับ หายากครับราคานี้นะครับ สวย ต้นสวยใบสวย หมอนทอง เกือบ สองร้อย ต้นนะครับ มีกระดุมร้อยกว่าต้น มูซังคิง ยี่สิบห้า ต้น ติดถนนคอนกรีต น้ำไฟพร้อม สระน้ำขนาดใหญ่หนึ่งลูก บ่อบาดาล พร้อมสเมิร์ฟหนึ่งลูก น้ำดีมากนะครับ เข้ามาบริหารต่อได้เลยนะครับ มีบ้านพักคนงานครับท่านผู้ชมครับ พิกัดตำบลท่าโสม อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ในภาคตะวันออกออกนะครับท่านผู้ชมครับ สวนทุเรียนนะครับ ที่จังหวัดตราด อ่า ถือว่าราคาต่ำกว่าจังหวัดอื่นๆนะครับ หากท่านอยากลงทุนนะครับ แอดมินแนะนำเลยครับ ไปที่ตราดนะครับ ผลผลิตเท่ากัน ขายได้เท่ากันนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ราคาน่าลงทุนครับ ไร่ละหกแสน หายากแล้วครับ โฉนดไร่ละหกแสนนะครับ ก็ปลูกไว้ให้แล้วด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม